สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของบุกถิ่นไทยกันแล้วคุณผู้ชมครับดึกๆแบบนี้ครับแล้วก็มาเจอกันครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพิษณุโลกคุณผู้ชมครับจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมากมายครับแล้วก็แต่ละจุดเนี่ยโอ้โหดังๆทั้งนั้นคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในตัวเมืองครับเพราะว่าในตัวเมืองของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเยอะแยะจริงครับถ้าเกิดพูดถึงจังหวัดพิษณุโลกครับทุกคนต้องนึกถึง นี่เลยครับพระพุทธชินราชครับอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับเป็นพระพุทธที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกครับเดี๋ยวนี้ครับเราจะไปกราบสักการะพระพุทธชินราชกันก่อนครับเดี๋ยวเราไปบุกกันต่อครับ คุณผู้ชมตอนนี้ครับอยู่กับพี่อ้อยครับพี่อ้อยเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมศิลป์เลยครับสวัสดีครับพี่อ้อยคร
สวัสดีค่ะ
ับเดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาให้ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธชินราช
ค่ะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามากราบไหว้เนี่ยยังไม่ค่อยรู้ความเป็นมาของท่านใช่ไหมฮะเดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะให้ความรู้ครับแต่ก่อนอื่นครับเราจะเข้าไปด้านในไปกราบไหว้สักการะขอพรก่อนแล้วเดี๋ยวมาให้ความรู้เรื่องราวของพระพุทธชินราชคุณผู้ชมครับไปครับพี่อ้อยเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหพี่อ้อยครับพอเข้ามาด้านในเนี่ยผู้คนนี้แบบว่าจะหลั่งไหลกันมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นอันนี้แค่วันธรรมดานะคะถ้าช่วงเทศกาลเสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่านี้
ครับผม เยอะกว่านี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเอาทีนี้คุณผู้ชมเรามาพูดถึงความเป็นมากันดีกว่า
ใช่ ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ค่ะ
พระพุทธชินราชนี่มีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ก็เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยนะคะสมัยของพระมหาธรรมราชาลิไทยซึ่งหล่อด้วยทองสำริดนะคะ
ครับผม อืม
คือสร้างขึ้นเนี่ย3 องค์ก็คือพระชินราชชินสีห์พระศรีศาสดา
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ ตอนที่การสร้างเนี่ยนะคะครั้งแรกเนี่ย ปรากฏว่าเททองหล่อองค์พระเนี่ยจะสำเร็จจะมีแค่2 องค์ก็คือพระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา
ครับผม ครับ
ส่วนองค์พระพุทธชินราชนั้นหล่อถึง3 ครั้งค่ะ
อืม
ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ
ครับผม
ก็เป็นที่แปลกพระทัยของพระมหาธรรมราชาลิไทย
ครับผม
พระองค์ก็เลยได้ตั้งสัตยาธิสถานขึ้นว่า ถ้าพระองค์เนี่ยมีบุญญาบารมีจริงก็ขอให้สร้างองค์พระได้สำเร็จตามพระประสงค์นะคะ
อื มครับผม
พออธิษฐานเสร็จเรียบร้อยก็ให้ช่างเนี่ย เททองหล่อองค์พระขึ้นอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าครั้งเนี่ย
ครับผม
ได้มีชีปะขาวหรือว่าพระอินทร์แปลง มาช่วยเททองหล่อองค์พระค่ะ
ครับผม
จึงสำเร็จก็เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โฮนี่ครับก็เป็น
ค่ะ
ความเป็นมาเพราะว่าบางท่านนี่อาจจะยังไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้รู้เนี่ยต้องศรัทธามากขึ้นเพราะว่ากว่าที่จะหล่อองค์ท่านพุทธชินราชได้สำเร็จเนี่ยต้องใช้เวลาถึง3ครั้งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ ค่ะครั้งที่4จึงสำเร็จ
โอ้โฮครั้งที่4เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของพุทธชินราชถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพิษณุโลกครับต้องแวะมาก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องมาไหว้หลวงพ่อก่อน
มากราบไหว้ขอพรก่อนใช่ไหมครับรับรองครับคุณผู้ชมไปที่ไหนเนี่ยก็จะเป็นสิริมงคลเรียกอะไรตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใช่ไหมครับนี่ฮะมาพิษณุโลกครับต้องมากราบไหว้พระพุทธชินราชครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องราวของพระพุทธชินราชกันครับ
ค่ะใช่ ตกไฟไม่ไหม้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งสถานที่ครับนั่นคือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับเขารวบรวมงานเครื่องใช้ไม้สอยสมัยอดีตไว้เยอะแยะมากมายจริงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในนั้นมีอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับไปกันเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับจ่าสิบเอกดรทวีบุรณเขตครับหรือว่าใครๆก็เรียกว่า
ลุงจ่า
ลุงจ่าใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
นี่ครับวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ลุงจ่าได้มานั่งร่วมพูดคุยเพราะว่าคุณลุงเนี่ยงานเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไปยังไงมายังไงครับถึงได้มีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งนี้ครับ
ผมนี่เป็นช่าง
ครับผม
ปั้นหล่อพระพุทธรูปไปจัดพิธีที่ศาลากลางจังหวัดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพวกแขกทั้งหลายหรือผู้ที่มาร่วมงาน ได้เห็นก็เริ่มแต่มีคนรู้จักมาขอชมเรื่อยๆกลับมาครับนะ เปิดให้ชมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 นั่นแหละครับ
แถวเนี้ยหาดูไม่ได้แล้ว
ครับ
จะเป็นเครื่องใช้ต่างๆที่สมัยอดีตเนี่ยที่เราไม่เคยเห็นเลยแต่ของพิพิธภัณฑ์ของคุณลุงจ่าเนี่ยมีให้เห็น
ครับ ครับ
ทำให้แบบคนปัจจุบันเนี่ยทั้งคนต่างชาติแล้วก็คนไทยในหลายๆพื้นที่เนี่ย ต้องมาเยี่ยมชม
ครับ
ตอนนี้เรามีกี่อาคารนะคุณลุงครับ
ตอนนี้ครับก็มี5อาคารครับ
ครับผม
นะ หนึ่งนะครับ อาคารที่ แสดงพันธุ์ปลาในท้องถิ่น
ครับผม
ครับแล้วก็ร้านค้า แล้วก็ที่สำนักงานด้วย
ครับ
อาคารหนึ่งนะครับ
ครับผม
อาคารสองนี่จะเป็น อาคารไม้หลังเก่า
ครับผม
ที่มีอยู่ดั้งเดิมที่สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2498 ครับนะแล้วก็ได้ปรับปรุงแล้วก็ใช้เป็นสถานที่แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดพิษณุโลก
ครับผม
ครับอาคารหลังที่3ก็คืออาคารหลังใหญ่นี่นะครับ อาคารหลังใหญ่นี่จะเป็นเครื่องใช้ไม้สอย ที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านสิ่งต่างๆที่อยู่ในนี้มากมายนะครับแล้วก็
มากมายจริงๆครับผม
อาคารสถานที่ของเรามีจำกัดเราก็แสดงได้บางส่วน
ครับผม
ครับ ครับแล้วก็นอกนั้นก็เก็บไว้ก่อน นะครับ
แต่จริงๆแล้วข้าวของเครื่องใช้เนี่ยมีอยู่เยอะแต่เพียงแต่ว่าสถานที่ของเราเนี่ยอาจจะจำกัดนิดนึงใช่ไหมครับโอ้โหเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตามจุดต่างๆที่คุณลุงได้พูดคุยมาว่าแต่ละจุดเนี่ยมีความสำคัญทุกจุดเลยแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยหาดูไม่ได้แล้วนะปัจจุบันนะแต่ที่นี่ยังคงอยู่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในซึ่งจะมีน้องๆเนี่ยขอให้การต้อนรับแล้วก็ให้การพูดคุยให้ความรู้เรื่องราวต่างๆกับสิ่งของเครื่องใช้ของสถานที่แห่งนี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงไว้ก่อนนะครับขอบคุณคุณลุงนะครับเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับคุณผู้ชม
เยอะครับเยอะ ครับจำกัดครับ ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี